ฟิวน้ำอะไรแม่ทำให้น้ำแดงนะคะ
อร่อยไหมคะเด็กจิ๋วคะ พี่เฟิร์นสวัสดีค่ะ อร่อยไหมคะ
สามสามคนนี้ไม่คุยกันเลยเหรอ
น้ำแดง สวัสดีค่ะ มานี่มา สวัสดีค่ะเหรอ นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเอาก่อนทีเดิม
อ่าฟิลฟิลอ่ะพี่เขาขอถ่ายคู่หน่อยค่ะตามาถ่ายคู่หน่อย
ถ่ายรูปก่อน
ไปพี่พี่ยืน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 ด้วยกัน
ถ่ายรูป
อ่า
ถ่ายรูป
สอง
ถ่ายรูป
สอง
เฮ้ย
เด็กจิ๋วถ่ายรูปแนวใหม่นะคะ ฮะ อ่าเดินเดิน
และเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่มิกกี้เมาส์หน่อยเลย มาแล้ว มาด้วยความสดชื่นนะครับพี่มิกกี้เมาส์ มาแล้วอ่า บางคนเคยเห็นแต่ในตัวการ์ตูนเออ เอลซ่ากับมิกกี้เมาส์ อ่าใจเย็นๆนะลูก
โอเคตอนนี้นะตอนนี้เลย
ต่อไปขอขออนุญาตเรียกนามสกุลนะครับ
แล้วก็ปิดแบบพักเพลง
น้องสุดา
มันเป็นเหมือนผัก
ชา
คุณเซลสวยมากเลย
แล้วก็เด็กหญิงสร้อยสกุลนะครับ กาญจนโพ
เดี๋ยวคุณแม่คุณแม่ต้องเตรียมอุปกรณ์มาเนาะวันนี้ไม่ได้เอามาเนาะ
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะ ช่องที่สองช่ เด็กจิ๋ว and ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะ ทั้งสี่ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย